สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับพวกเราช่อง Money Hero กันนะคะ และนี่ก็คือรายการเล่นหุ้นด้วยทุน หนึ่งแสนบาท เย้ เราก็กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้ลงคลิปเป็นเกือบเดือนแล้วมั้งอาจารย์ เออ
อืม
ก็เพราะว่าช่วงนั้นน่ะ เนื้อถือตัว เอส ที เอ ใช่ไหมคะ กับ Asian ต้องบอกว่าวันนั้นเป็นวันที่ เอ่อ ใครที่ถือ เอส ที เอ อยู่ก็น่าจะรู้ดีนะคะว่ามันเป็นยังไง
ครับผม
เออ แล้วก็คือสรุปสรุปเลยละกันนะ เนิร์ดเนี่ยได้คัดตัว เอส ที เอ แล้วก็ตัว Asian ไปค่ะ ทำให้ติดลบอยู่ประมาณ สองหมื่นเอ็ดพัน
อืม นะสำเร็จ
อืม
จากเดิมที่มันก็ไม่ได้มีทุนเหลือหนึ่งแสนอยู่แล้ว
ใช
ก็ลบล่งไปอีกสองหมื่น
ใช่ค่ะ ก็เหลือในพอร์ตน่ะ หกหมื่นแปดพัน บาท
ครับ
อืม ก็เลยตัดสินใจนะคะ ส่งมอบให้อาจารย์นะคะ เพื่อทำการกู้พอร์ตกลับมา
อืม
อืม กลับมาให้มันถึงหนึ่งแสนเหมือนเดิม
แต่แต่แต่ขอถามก่อน
อือฮึ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกที่เดินโดนหุ้น ไม่ใช่หุ้นด้วยนะ เป็น ดีดับเบิลยู
อืมอืมเออ
อ่าดีดับเบิลยูอ่า
ดีดับเบิลยู
มันเปิดโดดลงไปแล้วแบบว่ามันเกินจุด stop loss ไปไกลเลยนะ
โอ้โห คือแบบว่ามันก็ทำใจยากมากนะคะ แต่ว่าคือมันต้องรีบคัดเลยนะตอนนั้นนะ ซึ่งมันก็ยังไงอะ คือมันก็ตกใจด้วยนะคะ แล้วแบบเราก็ไม่คิดว่ามันจะเปิดแก็บลงขนาดนั้นน่ะ ที่เราทำ เอ็ม เอ็ม ไว้มันมันก็เสียหายไม่ขนาดนี้ แต่ว่าคือมันเปิดแก็บลงปุ๊บเนี่ย ก็คือทำให้พอร์ตเราเนี่ยติดลบไปเยอะเลย เราก็เลยต้องทำใจคัดไปนะ
อือฮึครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็ส่งพอร์ตมา
อืม ใช่
ให้ให้ให้ผมแก้ให้นะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถอัปเดตนะ ไม่สามารถอัปเดตให้มันเป็น
ใช่ค่ะใช่
real time ได้แล้วนะครับ
ใช
เนื่องจากมันเนื่องจากปัญหาบางประการนะทำให้เราต้องทำคลิปแล้วค่อยมาอัดย้อนหลังให้เพื่อนๆได้ดูกัน
่ อือฮึ ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นรายการที่แบบว่าเทรดและอัพลง
อืมก็มีปัญหาหน่อยเนาะ
อ่าทุกทุกอาทิตย์
เออจันพืชก็
ใช่ค่ะ ค่อนข้างจะ real time นิดนึงอืม
ครับจันพืชก็เลยบอกว่าเราต้องหยุดรายการพวกนี้ไปก่อน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราสามารถอัปเดตได้
ค่ะ
วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ดูกันนะครับ เพราะว่าเราเทรดหุ้นแก้พอร์ตจบไปแล้ว
อืม
ตัวนั้น
อืม
จบไปแล้วแล้วก็มาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะ
ช่วงนี้อาจารย์ก็กำลังแก้อยู่ใช่ไหมคะ
ครับผมกำลังแก้อยู่ก็เสร็จไปแล้วรอบหนึ่ง
อืม อ่าฮะ
อ่าปิดกำไรไปแล้วรอบหนึ่งตอนนี้กำลังอ่าเล่นรอบที่สองอยู่ ยังไม่ได้ปิด ยังไม่ได้ปิดพอร์ตไป ยังไม่ได้ปิดสถานะไป
อืม
เพราะว่ามันอยู่ในช่วงการ run trend ไงครับ ช่วงนี้ เออราคาหุ้นก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะ
อืม
เพราะว่ามันอยู่ในเทรนด์ของ wave สามไปแล้ว
อ่า
และ
เราเราก็ต้องขายไปก่อนใช่ไหม เราถึงจะมาอัปเดตได้เนาะ
ใช่ครับ เราขายไปหมดแล้วค่อยมาอัปเดต วันนี้ก็พามาดูวิธีการเลือกตั้งแต่เลือกหุ้นเลยนะ
อืม อืม
เลือกหุ้นในการเทรดนะครับ ว่าเราจะ เล่นหุ้นแบบไหนดี
อืม
จังหวะเป็นยังไงวิธีการ run trend เป็นยังไงนะครับ ก็มีบันทึกการเทรดสดๆให้ได้ดูกันด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับในช่วงถัดไปนะครับ
อืม แล้วแล้วตัวหุ้นที่เลือกมาเนี่ยเป็นหุ้นที่อยู่ในหุ้นเด่นรอบวันป่ะ
ใช่แน่นอนอยู่แล้วนะเพราะเราใช้ตัวสแกนที่ผม
อื ม
จะทำไว้ในหุ้นเด่นรอบวันนี่แหละครับมาเป็นตัวเป็นตัวเล่นในรอบนี้
อืม
แล้วก็มีช่วงของตัว real time ด้วยแต่ตัว real time เนี่ยไม่ได้ใช้
อืม
ไม่ได้ใช้ใน หุ้นเด่นรอบวัน
ใช้ในไหนอ่ะ
ใช้เทรดตัวเองนี่แหละครับ
อ๋อ โอเค
<laughs> มันไม่มีคือมันมันสลับมาค่อนข้างเร็วในในฝั่งของตัว real time นะครับไม่ไม่แน่ใจว่าในคลิปนี้หรือว่าคลิปถัดไปนะที่มีอัดไว้ให้ดูเดี๋ยวก็ค่อยติดตามกันนะครับว่าสถานการณ์การกู้พอร์ตนะครับแล้วก็การหาหุ้นเล่นแบบ real time จะเป็นอย่างไร
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปช่วงถัดไปเลยไหม
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเรากู้พอร์ตกันยังไงนะครับกับหุ้นตัวแรกในการกู้พอร์ตรอบนี้
โอเค ไป งั้นไปดูช่วงถัดไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมอ๊อฟครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่พอร์ตของเนิร์ดนะครับเนิร์ดเนี่ย เทรดเหลือไว้ให้ผมประมาณ หกหมื่นแปดพัน นะครับ หกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาทนะ ซึ่งที่ขาดทุนเยอะๆมาแบบนี้เพราะว่าไปเจอข่าววัคซีนนะครับของ อเมริกานะครับออกมาตอนดึกพอเปิดตลาดเช้ามาตัว เอส ที เอ นะครับที่เป็นหุ้นที่ ขึ้นตรง กันกับวัคซีนนะครับเปิดกระโดดลงมาทำให้ต้อง cut loss ออกไปก็เลยโดนไปเยอะพอสมควรนะครับรวมถึงเอเชียนด้วยเอเชียนก็ร่วงหนักพอสมควรนะครับในวันนั้น ก็ติดลบวันนั้นนะไปประมาณ สองหมื่น กว่าบาททำให้พอร์ตรวมนะตอนนี้ก็ เหลืออยู่ หกหมื่นแปดพัน นะครับ ซึ่งเราต้องทำอีก สามหมื่นสองพัน บาทถ้วนๆเนาะ ถึงจะกลับมาเป็นบวกได้ในพอร์ตนี้นะครับก็ไม่เป็นไรครับค่อยๆทำไป เดี๋ยวผมจะกลับมาแก้พอร์ตเพราะว่าผมเทรดทีเฟกเคยเทรดรายการเทรดเพื่อนเที่ยวแล้วก็ทำพอร์ตติดลบไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลับมาได้จนมีกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในที่สุดนะครับ อ่ะก็มาดูกันนะครับในพอร์ตหุ้นเนี่ย ว่าจะทำได้หรือเปล่า มาดูเหตุผลที่ซื้อหุ้นตัวนี้กันดีกว่านะ ลีโอ เหตุผลที่ซื้อ ลีโอก็ง่ายๆเลยครับราคาเขามีการทำ high เท่านั้นอีก นะจังหวะ break high ชุดนี้นะครับเป็นจังหวะที่ break high ที่สวยงามนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะวิ่งต่อได้ จังหวะของราคามีการขึ้นยอดทะลุให้เห็นนะครับสวยงามขึ้น พักแล้วก็ทะลุแบบนี้นะครับ พอราคามัน ฟ้องว่ามันเป็นเทรนด์แล้วเราก็ต้องตามเข้าไปทีนี้เราก็มาวางเป้าออกนะเป้าออกก็จะอยู่ที่ช่วง ระยะสองต่อหนึ่งนะครับจากทุนทุนอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สามจุดเก้า สามจุดเก้าสาม นะบวกตัว คอมมิชชั่นเข้าไปด้วยนะครับสามจุดเก้าสาม เอามาลบกับตัว stop loss นะครับเนี่ย stop loss ก็ยี่สิบสาม สตางค์นะครับ คูณสองเท่า ก็ออกที่สี่สิบหก สตางค์นะครับ เอาสี่สิบหก สตางค์มาบวก สามจุดเก้าสอง เก้าสาม โทษทีนะครับ ก็จะได้ สี่จุดสามเก้า นี่คือเป้าหมายของเรานะ ว่าราคาจะไปถึงไหมนะครับ สี่จุดสามเก้า นะ ไกลป่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ สามจุดเก้าสาม ละ ก็ขึ้นไปอีกนิดหน่อยนะครับ ไม่กี่จุด ไม่กี่ช่องเท่านั้นเองนะ ผมก็เทรดแต่ทีเฟกผมก็จะติดคำว่าจุดนะ <laughs> อ่ะ อีกนิดหน่อยนะครับ น่าจะไปถึงแหละ สองเท่า กำไร สองเท่าของ ความเสี่ยงนะ ก็ต้องรอลุ้นกันครับว่าจะไปได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวพอร์ตมีความเคลื่อนไหวยังไงรอบหน้าจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับ มาดูความคืบหน้านะครับของการเทรดแก้พอร์ตกันในพอร์ตของ ทุนหนึ่งแสนนะ ตอนนี้เหลือไม่ถึงแสน เหลือ หกหมื่นแปดพัน นะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการซื้อหุ้นเพิ่มเข้ามาตัวหนึ่งก็คือ Leo Leo ในเทรนด์ของ Time Frame Day เป็นขาขึ้นนะครับ ก็เลยทำการซื้อเข้ามาที่ สามจุดเก้าสอง นะ ก็บวกคอมมิชชั่นก็กลายเป็น สามจุดเก้าสาม แล้วก็ปัจจุบันนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่จุดศูนย์สี่ เป้าหมายที่ตั้งใจจะขายคือ สี่จุดสามแปด นะครับ ซึ่งเป็นการทำ risk to reward ratio เนาะ ก็ สอง เท่านะครับ ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหม ต้องรอลุ้นกันนะ ว่าจะไปถึงหรือเปล่า ในส่วนของกราฟนะครับ Leo ใน Time Frame Day เนี่ย ต้องบอกว่ายังเห็นภาพยังไม่เยอะนะ นะครับ หลังจากที่มีการ break high นะครับ วันพฤหัสหรือเปล่า นะมีการ break high ขึ้นมานะครับ แล้วก็ วันศุกร์ก็วิ่งต่อเลยเนี่ยเห็นไหมขึ้นพักทะลุนะครับ ก็วิ่งต่อ ก็ลุ้นนะว่าจะไปถึงไหม จริงๆก็ไม่ไกลนะครับ สี่จุดสามแปด นะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ ก็ต้องมารอลุ้นกันครับ เดี๋ยวอัปเดตอีกทีกันรอบหน้าครับ เอ่อ วันนี้วันที่ สิบแปด นะครับ มาดูพอร์ตกันหน่อยนะ เมื่อวานนี้มีการขาย Leo ออกไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่า time frame หนึ่งชั่วโมง ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลย ขายไปก่อนครึ่งหนึ่ง ก็เหลือติดพอร์ตอยู่ สี่พันสามร้อย เมื่อวานนั้นได้กำไรมาประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะ ลืมถ่าย มาดูกราฟ time frame หกสิบ นาทีนะ ที่ผมใช้เทรดกันในขานี้นะครับ นี่ฮะ เมื่อวานนี้เทลงมาปึ๊บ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 เลย จริงๆมันก็มาเกินเป้าแล้วแหละที่ตั้งไว้ สี่จุดสามแปด นะครับ เนี่ยมาถึงแท่งนี้ ก็ได้ สองต่อหนึ่ง เท่าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วราคาก็ไหลขึ้นมา ก็ได้ขายช่วงโซนนี้ฮะ ช่วงโซน สี่จุดเจ็ดสอง ไปแล้วหนึ่งไม้นะครับ แล้วก็ราคาก็ทิ้งลงมา วันนี้ก็มีการเปิดขึ้นไป เนี่ย ลงมาพักตัวที่ อี เอ็ม เอ สิบห้า ครับ อ่า เป็นตัวใช้ run trend ได้เหมือนกัน อ่ะ ตัว อี เอ็ม เอ ห้า นี่หลุดไปแล้ว ก็ทิ้งไปแล้ว เหลือหลุด อี เอ็ม เอ สิบห้า ถ้าหลุดก็ทิ้งอีกนะครับ ก็ถ้าหลุด อี เอ็ม เอ สิบห้า ตอนนี้นะครับ ก็จะหลุด สี่จุดห้าสี่ ซึ่งก็กำไรเกิน สอง เท่าอยู่ ก็ขึ้นไปสูงสุดถึง เจ็ดพัน นะครับ แต่ว่าถ้าราคามัน break high ไปได้เนี่ย อันนี้ก็น่าสนใจว่าจะไปต่อ high อยู่จุดนี้นะครับ ถ้า break high ไปได้ก็ มีการวิ่งต่อนะครับ วิ่งต่อไปเป็นเทรนขาขึ้น ซึ่งถ้าดู wave แล้วนะครับ wave เนี่ย มันก็น่าจะเกิน สาม ขยายไปแล้ว เท่าที่เห็นตอนนี้ เดี๋ยวขอลบ ตัวเส้นนี้ออกก่อนนะครับ การขึ้นมารอบนี้นะครับ อาจจะเป็นช่วงของการ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ <laughs> ไม่ใช่ impulse นะครับมันขึ้นมาแรงขนาดนี้ ซึ่งใน หกสิบ นาทีมันก็นับนับ wave ค่อนข้างลำบากละเพราะว่ามันมาไม่เป็นทรง เดี๋ยวจะลองวัดดูนะ ถ้ามันไม่โอเคก็ ต้องเล่นตามหน้างานเล่นตามเทรนด์ไปนะครับ ตัวนี้นับเป็นหนึ่งนะครับ ผมมองเป็นหนึ่ง ทิ้งลงมาชุดนี้ break โอเค นี่จะเป็น ลักษณะของ B strong นะครับ แล้วขึ้นสาม extension นะผมวัดเป้าดู ถ้าเป็น สาม ขยายนะครับ สาม extension เนี่ย ราคาจะมาอย่างน้อยๆ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถึงแล้วนะครับ ทะลุไปแล้วด้วย แล้วก็จะมีการพักตัวลงมา คลื่นนี้พักตัวเป็น flat คลื่นนี้อาจจะเป็น zigzag นะครับ อาจจะมีการทำ low ต่ำกว่า สี่จุดสี่สี่ ลงเด้งลง ชุดนี้ถ้าเป็น zigzag ปุ๊บ แล้วดีดขึ้นไป wave ห้าเนี่ย wave ห้าจะไม่ทำ new high นะครับ ถ้า wave สามเป็น สาม extension ตอนนี้ตลาดเปิดแล้วนะครับ ตัว Leo ก็มีการเทลงมา ตลาดเปิดลบไป หก จุดนะก็ เมื่อวานนี้มีสถานการณ์ชุมนุมนะครับ มีการปะทะกันด้วย ก็ค่อนข้างรุนแรง ก็ส่งผลกับตลาด แต่ว่าไม่เยอะ ไม่เยอะเท่าไหร่ ไปดูตัว เอส ห้าสิบ แป๊บหนึ่ง เอส ห้าสิบ ก็ เนี่ยครับ ยังอยู่ดี ยังไม่หลุดนะครับ เนี่ย ถ้าหลุดแนว โลตรงนี้ฮะ แปดห้าหก เนี่ย ถ้าหลุดก็ ร่วงครับ มันจะไปเข้า เอ่อ wave สอง หรือว่าขา A นะครับ ของ wave สอง ในช่วงของ Time Frame Day เพราะว่าเด้งขึ้นมาแรงๆ ชุดนี้เป็นหนึ่งแน่นอนแล้วล่ะนะผมมองว่าเป็นหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัว เอส ห้าสิบ แวะมาแป๊บเดียวนะ กลับไปรีโอต่อนะครับ เพราะเราแก้พอร์ตอยู่ เนี่ยทรงมันไม่ดีละ ผมคิดว่าการขึ้นไปปิดเหนือ อี เอ็ม เอ ห้า ได้อีกรอบนึงเนี่ย ถ้ามีการพักตัวลงมาหลุด อี เอ็ม เอ ห้า ก็น่าจะเพ่นแล้วครับ น่าจะเพ่นแล้ว ถ้ามองตามสถานะคลื่นนะครับ ถ้าตรงนี้เป็น จะเป็น wave สี่มันก็ยังไงก็ต้องลงเร่งลงนะ แต่ว่าถ้ายังไม่ใช่ wave สี่ก็อาจจะไปต่อนะครับ สามขยายก็จะวิ่งได้ต่อ ถึงโซนถัดไปนะก็โซนประมาณ ห้า บาทนะครับ โซน สามร้อยหกสิบจุดแปด แล้วก็ โซน ห้าบาทยี่สิบเจ็ด สตางค์นะครับต้องมารอลุ้นกันนะสำหรับ รีโอตอนนี้ก็ยังถือได้ เดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูกันอีกทีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตพอร์ตของ เอ่อเทรดทุน หนึ่งแสน นะเอ่อตั้งแต่ได้รีโอมานะครับ ได้รีโอมานานแล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบสอง นะ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ ปัจจุบันนี้รีโอวิ่งขึ้นมาไกลมากๆ พอร์ตรวมตอนนี้บวกอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าผมได้ทำการขายหุ้นออกไปแล้ว จำได้ว่ารอบที่แล้วขายออกไปครึ่งหนึ่งนะครับ จาก แปดพันหกร้อย เหลือ สี่พันสามร้อย แล้วก็วันนี้นะครับ วันนี้ก็ขายออกไปอีก เพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยมันมีการตกเส้น อี เอ็ม เอ นะ ก็เลยเหลือหุ้นอยู่แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพื่อ เอ่อถือลุ้นไปวันจันทร์นะครับ ว่าจะมีการเปิดกระโดดขึ้นไหม แต่ว่าถ้าสมมติว่าลงมาก็ไม่มีปัญหาครับ <laughs> เพราะว่า ยังไงก็กำไรอยู่ดี แต่แค่กำไรน้อยลงเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูทรงกราฟกันหน่อย เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะ Realize เนี่ยฮะ คือกำไร บวกไปแล้ว ห้าพัน นะครับ แล้วก็ปิดก่อนหน้านั้นไป สามพัน กว่าบาท ก็เป็นรวม แปดพัน ละ แปดพัน เก้าพัน กับหมื่นแล้วครับกำไรนะจากการเทรดไม้นี้ แค่ทุน สามหมื่นสี่พัน นะครับกำไรเกือบหมื่นละก็ได้เยอะพอสมควรนะพอร์ตรวมนะครับก็ขึ้นมาที่ เจ็ดหมื่นสองพัน นะเดี๋ยวบวกกับอีก หกพัน เข้าไปก็เป็น เจ็ดหมื่นแปดพัน นะถ้าบวกตัวนี้ได้นะครับ ประมาณนี้ฮะก็ แก้พอร์ตไม้แรกจาก หกหมื่นแปดพัน ขึ้นมาเกือบ เจ็ดหมื่นแปดพัน ละ รอลุ้นกันอีกทีนะว่า เเราจะแก้กันกี่ไม้นะครับ แล้วราคาจะได้ทุนเท่าเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวผมพามาดูกราฟ ลีโอกันหน่อยนะจากที่วัดเป้าไว้นะครับโอ้โหตั้งแต่ตอนนู้นเลยนะ วัดเป้าไว้น่าจะมาถึงโซน ห้าจุดสองห้า ก็ถึงเรียบร้อยแล้วก็ทะลุขึ้นไปแล้วด้วย แต่ว่าผมใช้การ run trend นะครับ คือถ้าอยากให้พอร์ตมันโตอ่ะต้องบอกเงี้ยอยากให้พอร์ตมันโตคุณต้อง run trend ต้อง run trend หน่อย ถ้าเอา cash flow นะครับป่านนี้คงได้ขายไปแล้วที่ สอง เท่า น่าจะได้กำไรประมาณ สี่พัน ใช่ไหม จากจุดซื้อตั้งแต่จุดจุดแรกเลยนะครับที่ time frame หกสิบ จะเป็นแบบนี้ ส่วน time frame day มันจะขึ้นขาเดียวนะครับ time frame day จะขึ้นเบรกตรงนี้เลย แต่ว่า time frame หกสิบ เป็นสอง break สอง break ก็คือเริ่มเทรนใช่ไหม ตามที่เคยได้ดูในรายการหุ้นเด็ดรอบวันใช่ไหมครับ พอราคาเขาเริ่มเทรนขึ้นมา เดี๋ยวผมขยายกราฟนิดหนึ่ง อ่าพอราคาเริ่มเทรนขึ้นมาก็วิ่งขึ้นมา ผมได้มาขายบริเวณนี้นะครับ ขายบริเวณนี้ตอนที่ราราคามันตก อี เอ็ม เอ ห้า อี เอ็ม เอ ห้า ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะ ตก อี เอ็ม เอ ห้า ก็ขายไปก่อน take profit ไปก่อน แล้วก็ run อีก ครึ่งหนึ่งเอาไว้ขายตอนที่มันหลุด อี เอ็ม เอ สิบห้า แต่ว่ามันไม่หลุดครับ มันดันขึ้นไปอีก พอดันขึ้นไปอีกก็ทะลุ high ได้อ่าพอทะลุ high ได้ปุ๊บก็ ปล่อยวิ่งเลยฮะ ปล่อยวิ่งไปเลย จนกระทั่งได้มาขายวันนี้ครับ วันนี้ก็คือแท่งนี้ อ่า ขายออกไปอีกครึ่งหนึ่งครึ่งของครึ่งนะครับ จาก สี่พันสามร้อย ก็ขายไปครึ่งหนึ่งประมาณ สองพัน สองพัน กว่าหุ้นนะ แล้วก็ขายอีกรอบหนึ่งก็ คือเผื่อไว้อะทรงกราฟนาทีสุดท้ายของเขาอะครับ เหมือนจะเอาหลุด เหมือนจะเอาหลุด สิบห้า แต่ก็มีการดึงนะ เออ ก็ต้องรอลุ้นว่า มันจะหลุดไหมนะครับ ผมก็เลยเหลือติดพอร์ตไว้แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หุ้นเพื่อเอาไปลุ้นในวันจันทร์ ถ้าเปิดหลุดมาก็ขายเลยครับ take profit ทันที แล้วก็ไปหาตัวใหม่เล่น อ่า แล้วก็หาหุ้นที่มันมีโอกาสที่จะ run trend ได้แบบนี้นะครับ เพื่อให้พอร์ตมันกลับมาเร็วขึ้น ถ้าเทรดสองต่อหนึ่งเท่ามันก็อาจจะนานนะครับ แต่ว่าไม้นี้เนี่ยที่คำนวณดูก็เกือบห้าเท่าเลยนะ คำนวณความเสี่ยงไว้แค่ สองพัน บาทนะครับ ได้กำไรมาเกือบห้าเท่าของความเสี่ยงก็คือเกือบหมื่น ถ้าวิ่งต่อก็ก็ดีครับ ถ้าวิ่งต่อก็ไปเลย หกบาท หกบาทยี่สิบไปเลยฮะ <laughs> เดี๋ยวตก อี เอ็ม เอ ค่อยขายใหม่นะ ก็เล่นไปเรื่อยๆ เล่นง่ายๆอย่างเงี้ยครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ ไปดูกราฟก็มีแค่นี้นะครับสำหรับ ลีโอ ในวันนี้ ไปดูพอร์ตกัน เอ่อไอ้ที่คีย์ขายไว้อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย วันนี้ขายไปสองไม้ ขายช่วงเย็นนะ ราคามันไม่สวยช่วงเย็น วันนี้ตลาดบวก สิบเก้า จุดนะครับ วันที่ ยี่สิบ เนี่ย เพราะว่าหุ้นใหญ่มันวิ่งด้วย หุ้นเล็ก หุ้นกลางก็เลยพักตัว หลายตัวเลยนะครับที่พักตัวลงมา ก็เป็นโอกาสดีครับ มันก็สลับกันวิ่งก็ก็ดีเหมือนกันเล่นง่ายดีนะครับ หลังจากที่หุ้นใหญ่มันเบรกวันนี้ อนาคตมีโอกาสพัก พอมันพักเราก็มีหุ้นเล็กอยู่แล้วก็รันหุ้นเล็กต่อนะครับ ถ้าหุ้นเล็กยังไม่เสียทรงนะ ก็วนๆกันไป มาดูช่วงเวลาขายผมขายไปที่ สิบหกนาฬิกาสามนาทีสามสิบเก้าวินาทีนะครับ ขายไปที่ สองพันสองร้อย หุ้น แล้วก็มาขายอีกทีตอน สิบหกยี่สิบห้า นะครับ สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาที ขายไปอีก หนึ่งพัน หุ้น แล้วก็เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หุ้นไว้ลุ้นนะว่าวันจันทร์เขาจะเปิดโดดขึ้นหรือเปิดลงนั่นเองครับ พอร์ตรวม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ตอนนี้กำไรเหลืออยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะ หุ้นติดมาแค่นี้ ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ขายตอนไหนนะ สำหรับไม้นี้ครับ วันนี้นะครับก็ถึงเวลาปล่อยของแล้วล่ะนะ จากที่ผมถือตัว Leo มาค่อนข้างนาน <laughs> นานในที่นี้คือ time frame หนึ่งชั่วโมงนะ เพิ่งจะถือมาช่วงน่าจะวันที่ สิบสอง นะครับ สิบสอง พฤศจิกา ตอนนี้ก็ ยี่สิบสาม พฤศจิกาประมาณ สิบ วันนะครับ นับรวมเสาร์อาทิตย์ไป เอ่อ เหตุผลที่ต้องขายนะ เพราะว่าเนี่ยฮะ ราคาเนี่ยมันหลุด อี เอ็ม เอ สิบห้า แล้วเป็นที่เรียบร้อย อาจจะดูเล็กไปนิดนึง เดี๋ยวต้องขยายหน่อย เนี่ยครับ ราคาหลุดไปละ แท่งนี้นะครับ แท่งนี้ปิดที่ ห้าจุดหกศูนย์ เห็นไหม อี เอ็ม เอ สิบห้า อยู่ที่ ห้าจุดหกสอง แล้วก็ อี เอ็ม เอ มัน เอ่อ dead cross กันด้วยนะครับ เป็นตัวที่ผมใช้ run trend นะ ก็ออกเลยแล้วกัน ตลาดบวก สามสิบเอ็ด จุดนะครับ หุ้นใหญ่ทั้งนั้น หุ้นเล็กก็ไม่ไปหรอกนะ เนี่ย หุ้นเล็กก็พักตัวนะ ไม่เป็นไรครับ สวนทางกัน ก็ที่เหลือมาจากวันศุกร์ที่แล้วนะ ขายให้หมดเลยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อ่ะ เดี๋ยวไปดูก่อน เขาให้ขายตรงไหนเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะ ตัวบิดมันอยู่ ห้าจุดห้าห้า นะครับ ตอนนี้มีโฟลว์เข้ามาที่ ห้าจุดหกศูนย์ นะ ก็ผมก็ขายที่ ห้าจุดหกศูนย์ แล้วกัน แล้วก็จะหาตัวเล่นใหม่ คือตลาดขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะ ก็อาจจะตกรถได้นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มีของ แต่ว่าผมก็นะหาตัวเล่นได้สบายๆนะครับ มันสแกนเข้ามาทุกวันอยู่แล้ว อันนี้ก็ตั้งขายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ขายไหม ต้องรอให้เขาซื้อต่อเนื่องนะ ห้าจุดหก ไม่ทิ้งนะ ไม่ทิ้ง ห้าจุดห้า นะครับ <laughs> โยนขวาเฉยเลยนะ จริงๆต้องโยนซ้ายนะ อ่า มาแล้วครับ เหมาแล้ว ห้าจุดหก เรียบร้อย ตัว ticker มันฟ้องนะว่ามัน เนี่ย มันมีแรงซื้อเข้ามาช่วงนี้นะครับ ก็ตั้งไว้ก็ไม่เสียหายเนาะ แต่ว่าถ้าช่วงที่เขาเทนะครับ ticker มันเท sell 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 มา เรามาตั้งขวานี่ก็ยากเหมือนกัน พอ match ไปแล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเห็นไหม ห้าจุดหก ไม่มีการตั้ง bid เลย คนไปไหนกันหมด น่าจะไปหุ้นใหญ่กันหมดเลย นะไป เอส ห้าสิบ นะกำไรเยอะๆนะครับ ไปหุ้นใหญ่ๆ เอส พี อาร์ ซี ซี บี จี เนี่ยไปกันหมดแล้วนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าสรุปผม match แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูพอร์ตรวมกันหน่อย แก้พอร์ตมาให้น้องเนิร์ด สิบ วันที่ผ่านมานะ จาก หกหมื่นแปดพัน นะครับ ขึ้นมาเป็น เจ็ดหมื่นแปดพัน นะ ทุนเราอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท ขาดอีกเท่าไหร่ครับ ขาดอีก สองหมื่นสองพัน ประมาณนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยว คราวหน้าผมก็วางแผนการเทรดแล้วก็เริ่มเล่นใหม่ให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง
เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์สำหรับการกู้พอร์ตเมื่อสักครู่นี้
<laughs> ก็ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นนะ
เหรอ
เออโอ้
ทำไมเขาตื่นเต้น
เก๊กเก๊กมากเกินไปไหม
<laughs> เอ้ยคือแบบว่าจากที่เขาเล่นเองใช่ไหมเออแล้วก็มีความคล้ายกันนะคะ
อืมอืมอืม
เออแล้วช่วงหลังๆมาเนี่ยเขาเลือกหุ้นจากไอ้หุ้นเด่นด้วยนะ
อืมดีแล้ว
ใช่แต่ว่าไปเจอตัวอืมนะ
บางตัวคือบางตัวมันมันก็วิ่งเลยเป็นเทรนด์บางตัวมันก็ไม่วิ่งแต่ว่าสำหรับตัวเมื่อสักครู่นี้คือ
เออ
ลีโอ นะครับอ่าปิดกำไรไปประมาณหมื่นกว่าบาท
อืม อืม
หมื่นประมาณหมื่นกับนิดๆหมื่นกับร้อยนิดๆใช่ไหมเออ
อืม
มันเป็นมันเป็นตัวที่เป็นหุ้น ไอ พี โอ นะครับ
อืม
แล้วมันก็ทำ ไฮใหม่ ไฮวันแรกของ ไอ พี โอ มันโดน break high ไป
อืม
ก็คือเป็น all time high นั่นแหละครับ ซึ่งหุ้นที่เป็น all time high แน่นอนไม่มีแนวต้าน เวลาเทรดเราก็จะ run trend ไป
รันเทรนไปเรื่อยใช่ไหม
อย่างตัวอย่างที่ผม run trend ใน หกสิบ นาทีนะครับ วิธีการเล่นก็เหมือนกับที่สอนไปในคลิปสอนทำการบ้านหุ้นเด่นรอบวัน
อืม
เล่นแบบ break high รอบแรก break high รอบสอง ไปเป็นเทรนก็ซื้อไปเล่นไปนะครับแล้วก็
อืม
run มาเรื่อยๆ หลุด อี เอ็ม เอ ห้า ขายไปก่อนไม้หนึ่ง แล้วก็มาเฉียด อี เอ็ม เอ สิบห้าแต่มันไม่ได้หลุดก็เลยไม่ได้ขาย
อืม
พอมัน new high ขึ้นไป มันหลุด อี เอ็ม เอ ห้า อีก
อืม
ขายไปอีกครึ่งหนึ่งนะครับ
อืมยังไม่หมดยังเหลืออยู่เออ
ครึ่งของครึ่งไงเออ แล้วพอมันหลุดตรงนั้นเสร็จปุ๊บ มันก็ไปปิดหลุด
อืม
สิบห้า ทำให้ต้องขายขายหมดตรงนั้นนะครับ
อันนี้คือขายหมด
แล้วก็ไม่กี่วันถัดมา มันก็ new high แสกหน้าขึ้นไป เออ แต่
<laughs> มันก็เป็นธรรมดาไหม
เออเป็นธรรมดานะครับ
เออ
แต่ว่า หกสิบ นาทีมันจบเทรนไปละ จบจบแผนละ
อืม
เราวางแผนไว้แบบนั้น แล้วก็ทำตามแผน
อืม อืม
แต่ว่าใน time frame day เนี่ย ที่ดูทรงมันเป็นการเบรกรอบสองเลยนะ การเบรกขึ้นไป หก บาทนะครับ
อืม
ก็ยังเป็นเทรนอยู่ time frame day ยังเล่นได้ แต่ว่าเพิ่มว่ารอบเมื่อสักครู่นี้ผมเล่นใน time frame หกสิบ
อื
อืม
ม
ก็ ก็เป็น case study นะ ให้เพื่อนๆได้ศึกษานะครับ
อืม
ลองดูว่าตัวเองชอบแบบไหน
อืมก็เป็นถือว่าเป็นรายการที่แบบว่าพิเศษสุดๆนะคะมีอาจารย์มาเทรนให้ดูเลยอืม
<laughs> แต่แต่ทุนมันก็นะ ความเสี่ยงก็วางนิดเดียวนะครับ
อืมก็ค่อยๆเก็บไปใช่ไหมคะ
วาง เออวางแค่พันสองพันนะความเสี่ยง
พอดีว่าเหลือให้น้อยหน่อยนะ
<laughs>
เฮ้ยแต่ว่าเขาก็ขาดทุนไม่เยอะนะ ถ้านับรวมพอร์ตรวมทั้งหมดอ่ะ ก็ประมาณสามหมื่นสอง
อืมไม่เยอะไม่เยอะ
อืมแต่จริงๆก็สามารถเทรดเทรดต่อได้อยู่นะคะเออแต่ว่าก็อ่ะฝากอาจารย์แล้วกันนะ
เออ
เออ
ก็
แล้วช่วงนี้นะเขาก็ คือไปเมื่อเมื่อวันก่อนใช่ไหมเราไปสัมมนาที่กรุงเทพมาใช่ไหมที่เราจัดคอร์สกันแล้วก็แบบว่ามีพี่ๆ เอฟ ซี นะคะโอ้โหดีใจมากเลยที่แบบว่าไม่ลืมกันนะคะคือยังถามหารายการเขาอยู่เลยอ่ะเออเขาเลยแบบโอ้โหคือแบบว่าตอนนี้ก็ต้องของดของเนื้อไปก่อนนะคะก็คือเราจะมาค่อยอัปเดตกันทีหลังแล้วให้อาจารย์ออฟไปเทรดต่อ
อืม เออ อืมอืม
แล้วรายการคือหน้าเขาเนี่ยใน YouTube เนี่ยช่องนี้เนี่ยคือแบบแทบจะไม่มีแล้วเออเราก็เลยจะต้องมาแบบโผล่หน้าให้เพื่อนๆเห็นกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลืมกันซะก่อนเออ
<laughs>
มีอะไรจะพูดอีกไหม
อืมก็ฝากติดตามนะครับเอ่อเทรดกู้พอร์ต
อืม
ใน อี พี ถัดไปนะแต่ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่
ใช
เพราะว่ายัง
่
run trend อยู่นะครับ
เอ้ยไม้นี้อาจจะ
<laughs>
run trend ไปถึงหนึ่งแสนเลยก็ได้นะ
ก็ก็ไม่แน่นะมันเสี่ยงนิดเดียวนะ
จบ
เออก็เล่นเล่นทีละเล็กๆน้อยๆนะครับกลัวมันจบไวเกินไป
อ๋อ อืม
ถ้าใส่ตูมเดียวเข้าไปก็ไปแล้วฮะ
อืม
เกินแสนไปแล้ว
อืม เออ ทำไมไม่เอาอะตูมเดียวไปเลย
<laughs> อ่ามันจะมีแค่ อี พี เดียว
อี พี เดียวคือแบบหายไปเลยใช่ไหม
เออมันเหงาอ่ะเออขอทำเยอะๆหน่อยดิให้ทำแล้วก็ทำเยอะๆหน่อย
อ๋ออ๋อ อ๋อหุ้นเด่นรอบวันมีทุกวันยังไม่พออีกเหรอ
ไม่ไม่พอฮะ
อ๋อเออคือแบบก็ดีแล้วแหละเพื่อนๆเขาต้องการนะคะ
<laughs> ครับผมก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูเป็น
เออ
case study ไปด้วย
อืม
ครับผม
โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็จบคลิปไปเลยไหมแล้วให้เพื่อนๆถามคำถามได้ไหมในรายการเนี้ย
อืม ได้ครับส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเพราะ
อืม
ทุกความคิดเห็นนะครับคือกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปกันต่อ
ใช่ คือแบบว่าอ่านคอมเมนต์เก่งมากเลยนะคะอาจารย์ออฟเนี่ย คือแบบว่าเปิด YouTube มาในรายการตัวเองใช่ไหม ถ้าสมมติว่าอยู่ด้วยกันเนี่ย จะ refresh ไอ รายการตัวเองทุกสองนาทีแล้วก็จะดูคอมเมนต์ตลอดเลยนะคะ เออ ถ้าเพื่อนๆคอมเมนต์กันมาเยอะๆเนี่ย เราก็จะได้อ่านคอมเมนต์เพื่อนๆ แล้วก็มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ย ถามมาใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เอ้ย ถามมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ
ครับผม
อืม งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วใช่ไหม
ครับ
โอเค งั้นก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้เราทั้งสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ